มาใช้เวรใช้กรรมกัน โอ้ย ยังน้อยใจอยู่ไหม ถ้าน้อยใจเดี๋ยวพอบรรยายจบมานี่นะเดี๋ยวจะเป่าหัวให้ <laughs> เลิกเถอะ มันเป็นชะตาของเรา สิ่งสำคัญว่าเรามีชีวิตแล้วเนี่ย เราจะใช้ยังไง เราจะทำให้เราเจริญขึ้นได้ยังไงตรงนี้สำคัญกว่านะ อย่าไป รำไรอะไรกับชีวิตที่มันแย่ๆไม่เอาไม่เอาแต่มาไม่สนชีวิตแย่ๆที่มัน ไม่มีประโยชน์แล้วไปนั่ง แคะชีวิตแบบนั้นไม่เอา พอ ใครอยู่อย่างนี้บ้าง ล้มเหลวเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องความซื่อสัตย์ เรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องการถูกเบียดเบียน ดูเลย ดูไว้นะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง มันจำแนกไงสัตว์ กัมมังสัตเตวิภัชชติยะทิทังหีนัปปณิตายะกรรมมันจำแนกสัตว์แล้วดีเลวตามอะไรการกระทำ เขาจำแนกแล้ว ถึงบอกว่าถึงเวลาไม่ต้องท้าหรอก ต่อให้เป็นเด็กเนี่ยเด็กที่มีบุญนะ หรือเด็กที่เกิดมานี่บาปติดตัวมาเลย ขี้กากขี้เลื้อนขี้เกลื่อนเต็มไปหมด บางคนตาไม่ได้ดูโลกได้เลยหูก็ไม่ได้ฟังเสียงเลย ท้านักชีวิตสุดท้ายเป็นไง พูดไม่ได้ มองก็ไม่เห็น โทษใครอ่ะ โทษพ่อแม่อ่ะ โทษใคร มันเป็นชะตากรรม เริ่มต้น ก็รับเต็มๆก่อนแล้ว เพราะเด็กยังไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีผิดไม่มีถูก ใครไปตัดสินว่าเด็กนี้ดี เด็กนี้เลว มันเป็นได้แค่ร้องไห้นั่นเอง แค่น่ารำคาญมากกว่า แต่ยังไม่มีดีไม่มีเลว ใช่ไหม แต่กรรมตัดสินไง เกิดมานี่คนห้อมล้อมน่ารักน่าเอ็นดู น่ารักน่าชัง ไอ้นู่นน่าตบน่าเตะอย่างเงี้ยโอ้โหคนละเรื่องกันนะ และทำไมโยมไม่ไปเกิดตรงนั้นนะ มานั่งทำงานให้เหนื่อยกว่าจะได้สักร้อยสักพันสักหมื่นสักแสนสักล้านเนี่ยนะโอ้ ชีวิตนี้จะมีหรือเปล่ายังไม่รู้นะ อันนี้เกิดมานี่มันก็ ผ้านี้เป็นทองคำห่อมาเลย เอาที่ แน่จริงก็ไปเกิดตรงนั้นดิ ก็มีเรื่องเล่าเป็นมุกสนุก ลูกศิษย์เล่าเราก็จำก็มา บอก ท่านอาจารย์ครับ ผมนี่ว่าทีแรกผมก็ว่าผมเลือกเกิดทีแล้วนะครับ ผมโตลงมาจากบนเทิงนั่นเนี่ยกระโดดจากข้างบนลงมาบนสวรรค์ ผมกะเห็นแล้วว่าคฤหาสน์หลังใหญ่โตมีสระน้ำด้วยกะว่า ยังไงยังไงโอ้สุขแท้แน่นอนมีสระอาบน้ำด้วย ทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพหมด บริการครบครันอยู่ในนั้นหมด เอาละได้เลิกได้ชัยเทวดานี้หมดบุญเอ้าไปเกิดไป ผมกะจะมาเสวยบุญต่อในโลกมนุษย์ มันยังติดสุขอยู่ พอกระโดดลงมานะครับพอใกล้จะถึงกับพายุมาจากไหนก็ไม่รู้ มันห่อผมไปตกอยู่ไหนโน่ควายบักตูเนาะ บ้า ห่อไปใส่ ไปตกอยู่เคียงหน้ากับควายบักตู้ครับโอ้อ่อนช่อนบ่บอครับ มันบ่แม่นสระน้ำครับนี่ ไปอยู่ใกล้ควายบักตู้โยมนึกเลย ทั้งๆที่เราเลือกเราคิด แต่บุญที่เสวยมันหมดแล้วจากนี้คือเหลือแค่วิบาก เป็นเศษไปเสวยสุขก็อย่าลืมนะ สวรรค์เราก็ไปนรกเราก็ไปโลกมนุษย์เราก็มานะมันยังวนเวียนอยู่นะแล้วแต่ว่ารอบของกรรมเท่านั้น พายุมาหอบปึ๊ก เป็นอย่างไรล่ะ โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว เป็นแต่นายเป็นแต่สร้างแท้ชีวิตชีวิตชีวิตของคอยมันว่าเด้ เป็นแต่สร้าง สร้างเจ้าของบ่สร้างนี่ กะว่าสิโตนลงคักแล้วพายุมาจากไหนก็ไม่รู้หอบไปตกอยู่ที่ทุ่งนาเขียงนาไปอยู่กับควายอ่ะควายบักตู้ ไม่ใช่ควายทึกเลยในควายบักตู้ควายที่ยังไม่ได้ว่าสง่างามเท่าไหร่ เป็นไงโยม ผู้ใดอยู่ควายบักตู้บางเนาะ ที่ โตขึ้นมาก็เลี้ยงควายแล้ว มีเพื่อนเป็นควายเอาที่ ไอ้โน่อะไรตื่นโตขึ้นหน่อยเล่นเปียโนแล้ว ปิดเปียโนใช่ไหม อันนี้ของเราอย่างมากก็หมอ เออ ถ้าจะข้าวเด้อเดี๋ยวน้ำไปกินดอก <laughs> มาเรียกแล้วหิวน้ำ เออ เห็นไหม เสื้อก็ไม่ใส่เด้อ เล่นปีนต้นไม้ เล่นนั่งอยู่กับดินไอ้โน่ไม่นั่งบนโต๊ะจะกินทีก็มีผ้าเช็ด มีคน เสิร์ฟคุณหนู คุณท่าน คุณเธอ ไอ้โน่มึงยังสั่นมึงยังสี่เนี่ย มันคนละภาษาเนี่ย ไอ้นี่บอกครับท่านครับนาย ไอ้นี่อะไร พูดอะไรขึ้นมา หมอ ควายควายฟังตัว บ่มีไผ นั่นแหละ มันเหมือนถูกสาปชีวิตเริ่มเกิด จุดเริ่มต้นนี่โอ้โหมันไกลกันลิบ ต้นทุนมันไม่เท่ากันนะ น้อยใจไหม ใครเป็นลูกชาวนาบ้างชาวไร่ชาวสวนโอ้ย ลำบากลำบน อดทนเข้าเมืองกรุงเพื่อจะมาหางานทำเพื่อจะมาสร้างฐานะ ใช่ไหม ไอ้ที่คิดเราวาดไว้ แบบหนึ่งแต่จริงๆแล้ว ภาพมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ใช่ไหม ต้นทุนไม่เท่ากัน เอาล่ะ ผ่านมาอีกเรื่องหนึ่ง บางคนชีวิตนี้พูดอะไรเขาไม่ฟังบอกอะไรเขาไม่เชื่อ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ โอตภัยเกี่ยวกับเรื่องวาจา มาจากปากทั้งนั้นเลย บางทีก็ถูกนินทาบางทีเขาก็ว่าบางที เขาก็โกหกบางทีเขาก็ บอกลูกบอกหลานบอกใครมันไม่ฟังเลยมีนะหลายคนสอนลูกหลานไม่ได้เลย คนอื่นพูดมันฟังนะ แต่พ่อแม่พูดบอกฟังเนี่ย มันไม่ฟังเลย ถามว่าลูกใคร เออแล้วมันก็ย้อน แล้วเจ้าว่าคอยลูกผู้ใด มันบ่เป็นเจ้าบ่เป็นแม่คอยไหว ยังที่วังสิ วังสิวังใด มันไม่เคยพูดให้ม่วนหูอะโยมฟังเป็นไหม ไม่เคยพูดให้สบายหูไม่เคยพูดมันเพราะเลย ยอกย้อน เถียงไม่ตกคำไม่ตกฟาก โยมใครมีลูกที่เถียงตลอดโยมโยมพูดคำเดียวเท่านั้นมันพูดไปห้าแล้ว อธิบายอธิบายไปซะหน่อยบอกหยุดไม่ต้องเศร้าเศร้าหัวฟังอ้าว โอ้ มันบอกแม่ แม่อย่าเยอะอย่าเยอะโอ้โหผมพูดคำนี้ได้ไง แม่กำลังสอน มันบอกแม่แม่หยุดอย่าเยอะ อย่าเยอะ แล้วถ้าแม่ไม่หยุดล่ะ เดี๋ยวแม่ก็รู้ โอ้โห อย่าเยอะแม่อย่าเยอะเคยถูกลูกขู่ไหม มันบอกอย่าเยอะ แม่อย่าพูดเยอะเบื่อ รำคาญ บ่นอยู่ได้เดี๋ยวก็หนีหรอกโอ้โห แค้นใจไว้นี่ บ้านก็อยู่ฟรีข้าวก็กินฟรี พูดแค่นี้ มันบอกเดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะ โอ้ เราต้องเชื่อมันนะ สอนสั่งใครไม่ได้ บอกใครก็ไม่ฟัง อย่างมากก็นั่งบ่นอยู่คนเดียว กรรมอะไรโยมว่า เราเป็นคนทุศีลในเรื่องข้อสี่ ไม่เคยพูดความจริงพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเวลาพอมันกลับมาเป็นแบบนี้แหละ ไม่ขลัง เสกน้ำมนต์ก็ไม่ขลังหรอก จริง พูดอะไรเขาก็ไม่เชื่อ บอกอะไรเขาไม่ฟังขนาดคนในบ้านยังไม่ฟังเลยโยมคิดแค่นี้เนี่ย พูดให้ตายเด้ออย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ บอกคอยสิไป ไปเฮ็ดยัง แต่ถ้าไม่ห้ามมันมันอาจจะไม่ไปก็ได้นะ แต่พอเราพูดขวามันบอกซ้าย พอบอกซ้ายบอกขวาเราบอกหยุดมันบอกเดินเราบอกเดินบอกหยุดเราบอกลุกบอกนั่งเราบอกนั่งบอกเดินอ้าว แสดงว่า โยมไม่รู้ทำกรรมอะไรกับเรื่อง ภาษาเรื่องวาจา เรื่องความเห็นเรื่องความเข้าใจมัน ไม่ได้เลย นั่นแหละ เราทุจริตในเรื่องของ ศีลในข้อ ที่เราไม่พูดความจริง กรรมมันซื่อสัตย์สุดท้าย เป็นคำที่ไม่มีสาระเลย น่าน้อยใจเนาะบางคนสอนลูกไม่ได้ บอก สามีอะไร เศร้า ไม่ต้องพูด ปะ อีหยังคอยชีว่าจักคำบอกว่าต้องเว้า ซื่อๆว่าเห็นหยังบ่ม่วนหูโอ้ย ดูดิ ตื่นเช้ามาพูดคำเดียว เขาอ้าปากมันบอกไงหยุด แค่นั้นแหละ เวรเอ้ยพูดอะไร มันเชื่อที่ไหนหรอ เทียบดูว่าเราสร้างกรรมอะไรไว้ แสดงว่า คำพูดของเรานี่มันคำพล่อยหมดเลยนะ เป็นคำพล่อยอ๋อดูเจ้าคุณสุนทรเวลาพูดคนนั่งฟังเงียบกึ๊บเป็นชั่วโมง พูดกันจนน้ำลายแห้งเนี่ยดู นี่นี่พอพูดถึงแห้งมันเริ่มฝืดคอแล้ว <coughs> ถ้าได้กาแฟสักแก้วก็จะดี <coughs> มีการเทศไปขอกาแฟด้วย ดูสิ พูดแล้วคนฟัง ไม่ใช่ฟังแต่ที่บ้านตามมาฟังอีก โอ้อยากเห็นคักๆจะได้ ฟังเพิ่นเว้าถนัดถนัด จอบฟังได้ทีนี่ เออนางโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเพิ่นเว้าอย่างน้อมวนเนี่ย แสดงว่าเราเคยซื่อสัตย์กันมา เคยให้ประโยชน์ในการฟังกันมา เคยได้รับคุณค่าในการฟังกันมามันก็เลยจิตมันมี ความเชื่อและศรัทธา กรรมมันซื่อสัตย์ ก็เมื่อวาน มีพระท่านถามอาตมา ท่านเจ้าคุณทำไง เทศยังไงถึงคนนับถือศรัทธาเห็นพระอื่นเขาก็เทศเขาก็เรียนกันเยอะ แต่ของเจ้าคุณ เทศยังไงยี่สิบสามสิบปีคนไม่หายไปไหนมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รู้ไหมอาตมา ตอบยังไงบอกท่าน ใช้หัวใจ ที่จริง แล้วพูดความจริง เมื่อเขาเห็นว่าเราพูดความจริง และเราจริงใจ แล้วเขาเชื่อเราด้วยความ ความจริงที่เราพูดไปแล้วและเขาพิสูจน์ได้ว่า สองปีมาแล้วสามปีห้าปีสิบปี คำพูดนี้ไม่เคยผิดเพี้ยนไม่เคยทำลายไม่เคยให้ร้ายไม่เคยทำให้เขา มีโทษเลย ที่คือที่มาของคำว่าความศรัทธาเขาเชื่อ โอ้เจ้าคุณพูดดี ผมนึกว่าต้องเอาความรู้เยอะแยะแล้วมาบอกให้เขา เปล่า พูดให้มันเป็นสัตว์ ใช่ไหมคนมีความรู้เยอะแยะ เดี๋ยวไปฟังเนี่ยมหาลัยเยอะแยะที่เขาจบระดับดีกรีด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ แต่โยมยังไม่เชื่อเขาอะ โยมยังไม่ไว้ใจเขา เออนี่คือเหตุฉะนั้น เราสร้างคำนี้มา เราสร้างศีลตรงนี้มา มันก็เลยทำให้เกิดตรงนี้แต่ถ้าตรงกันข้ามแสดงว่าเราเป็นคนทุศีล ในเรื่องของวาจา พูดดำเป็นขาวพูดผิดเป็นถูก พูดชั่วเป็นดี เพื่ออะไรเพื่อให้ตนได้ประโยชน์ สุดท้ายมันเกิดโทษตามมาและที่สุดมันจะเสื่อม แล้วคนเขาก็จะ ไม่มาอีกเลยค่อยๆไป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  ทุกคนรู้สึกว่า เชื่อไม่ได้ ทางนั้นมันไม่ใช่แล้ว แต่นี่บอกพูดตามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มานี่แหละบอกเข้าไป เมื่อเขาได้รับประโยชน์แล้ว เขาจะเกิดความเชื่อว่าเออ เขาควรฟังนะ ฟังแล้วก็ควรปฏิบัตินะ พอปฏิบัติเสร็จเขาเองได้พอได้เสร็จเขารู้ว่าเออจิตเขารู้เองนะนั่นแหละท่าน สายภาวนาเป็นแบบนี้ ส่วนความรู้มากมายบางทีถ้ามัน ยังไม่จริงใจกันอยู่มันก็ยังหลอกกันวันนี้ครับ ตัวเออดีละ ใช่ไหมโยม และถ้าสุดท้ายนะบางคนชีวิตที่เจอปัญหาคืออะไรรู้ไหมโยม เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมอารมณ์ ควบคุมจิตใจ ควบคุมความรู้สึก ควบคุมตัวเองไม่ได้ ขาดสติอยู่เรื่อยอาละวาดอยู่เรื่อย บุ้มบู่วามอยู่เรื่อยโมโหโกธาอยู่เรื่อย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราได้ปล่อยชีวิตให้มันเมามามาตลอด จนเป็นคนที่ไม่ได้เจริญสติเลย เวลากรรมมันให้ผลขึ้นมากลายเป็นคนเลอะเทอะ สติสตังตั้งไม่ได้ วิปลาสบ้างผิดเพี้ยนบ้าง อาละวาดบ้างควบคุมตัวเองไม่ได้บ้างทำลายเข้าของบ้าง ทำลายตัวเองบ้าง ระวังนะใครที่ชอบมึนเมามอมเมา จะเกิดจากข้อขาดสติ ควบคุมไม่ได้เลย แม้ขับรถ ก็มีเรื่อง แม้ไปพบอยู่กับผู้คนก็มีปัญหา ทำธุรกิจการงาน ก็เกิดปัญหา อย่านึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะมันเป็นเรื่องละเอียด มันให้ผลตามมาหมดทุกเรื่องเลยอาตมาบอกโอ้โห ถ้าเราไม่รักษาศีลให้ดีไม่เจริญกุศลให้ดีไม่ปฏิบัติธรรมไม่เจริญสติ เรามีโอกาสพลาดทุกข้อเลย และสุดท้ายชีวิตของเรา มันเพิ่มทุกข์ไปอีกจริงๆเกิดมาก็ทุกข์ตั้งแต่วันแรกแล้วเราจึงร้องกันแล้วเพื่อเอาชีวิตรอดก่อน บอดต้องรีบขยายแล้ว แล้วการอยู่ชีวิตให้รอดเนี่ยมันก็มีสภาพปากกัดตีนถีบก้นขวิดมาตลอดจนถึงแย่งชิงกัน ถ้าสติเราควบคุมไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น ทำลาย ไปหลงกับมัน ไปหมกมุ่นกับมัน ไปยึดติดอยู่กับชีวิตแบบนั้น สุดท้ายเราจะเป็นทาส ในความเกิดตลอดไป แม้ตายครั้งนี้ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแห่งความเกิดใหม่นะ เกิดไปไหนอีก จะเกิดเป็นอะไร ฉันตั้งใจให้ดีโยมมาแล้ว ตั้งสติเรามีองค์พระพุทธมีองค์พระธรรมมีองค์พระอริยสงฆ์คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลคุณธรรม เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละปลอดภัยที่สุดเอาละสมควรเวลา